มาแล้วจ้า วันนี้เป็นเมนูน้ำพริกกะปิแซ่บๆค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ใส่พริกเลยค่ะ จินดาแดงนะคะ ทั้งเขียวทั้งแดงค่ะ เกือบประมาณ สี่สิบ เม็ดได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมของเราค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า เม็ดนะคะ ทีนี้ค่ะใช้แรงในการตำค่ะ ตำไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่กะปิของเราลงไปค่ะ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งทัพพีนะคะ ค่ะ แล้วก็ตำละเอียดละเอียดได้เลย วันนี้ถอยครกมาใหม่ค่ะ แล้วก็เปิดประเดิมเลยค่ะ ตำน้ำพริกกะปินะคะ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งทัพพีค่ะ ใส่ลงไปได้เลย เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บมันจะหอมกว่า ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ หนึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีค่ะ เพราะว่ากะปินะคะ อาจจะให้รสเค็มบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ผงอร่อยประมาณ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันได้เลย เมนูนี้นะคะบอกได้เลยแซ่บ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 มากค่ะ ยิ่งใส่พริกมากเท่าไหร่นะคะ ยิ่งแซ่บค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ ทีนี้เราก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยวันนี้นะคะ มีแบบเคียงคู่แบบทานหลายอย่างมากเลย มีทั้งปลาดุกนะคะ แล้วก็มะเขือยาวชุบไข่นะคะ อันนี้เราจะตักนะคะ ให้ปู่ด้วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ไข่ต้มหน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็ปลาดุกมะเขือยาวชุบไข่ค่ะ เป็นอันเสร็จ ถ้าใครชอบชะอมชุบไข่นะคะ ก็จัดเพิ่มได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะ